สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สวัสดีค่ะ
พระบรมราชินี
ตามต่อเลขกระแส
พระราชดำเนินไปยังวัดพระ
ทางในเนาะจ้ะ
รามในพระบรมมหาราชวัง ในการ
งวดที่แล้วนี่แม่พิมพ์กระจับตามองเบิง
มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก
สองหนึ่งเด้อจ้ะสองหนึ่งหนึ่งสอง
อุโบสถบรรพชิตจีนและ
มันโดนกันก็เลขแม่พิมพ์จ้ะแม่พิมพ์ก็เลยจัดไว้ ก็เว้าสู่ฟังอยู่ว่าหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันเด้อ
เจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้า
นี่ล่ะจ้ะ ก็เลยได้เงินใส่
บรมราชินี ทรงจุดเทียนพระมหามงคล
สองหนึ่ง
บนธรรมาสน์ศิลา
เจ็ดสองแม่พิมพ์เลยซื้อไปจั่งซี้ล่ะจ้ะ
เจ้านภาลัย
งวดนี้ก็มาจับตามองเมืองนำกันอีก
กระทงดอกไม้บนพาน
วันสำคัญเนาะจ้ะ
ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่ง แล้วทรงจุด
วันสำคัญ
ชาพระพุทธมหามณีรัตน
เพื่อเฮาได้โชคได้ลาภกันจ้ะ
ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธยอด
เห็นแล้วก็อดเอามาเว้าสู่กันฟังบ่ได้พี่น้อง เอฟ ซี ก็จับตามองมือนำกันเด้อจ้ะเด้อแม่พิมพ์ก็เคยได้เนาะจ้ะเคยได้ก็เลย บ่ลืม
เจ้าพระบรมราชินี
ย่อมือใส่หัวนี่ล่ะจ้ะ
ทองทิพย์ที่หน้าธรรม
งวดนี้ก็ขอให้มาเป๊ะมาตรงอีกคือเก่า
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรด
เลยจะลงให้กันเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเด้อจ้ะงวดวันที่สิบหก มิถุนายนสองห้าหกหก วันที่สองนั่นก็วันเกิดแม่พิมพ์พอดี
ทวารกลาง
สองหนึ่งแม่พิมพ์ก็นำไปสองเจ็ดแล้วจ้ะ
หน้าที่โหรหลวงบูชา
ของเพิ่นนี่มันเป็นสามเนาะจ้ะเป็นวันที่สาม
เสด็จอยู่หัว
ซื้ออยู่สองเจ็ดสามเจ็ดจ้ะ
ให้สมเด็จพระ
แต่ว่าของแม่พิมพ์นี่สองเจ็ดเจ็ดสอง
พระบรม พระมหามงคล
แม่พิมพ์ก็เลยได้เงินใส่
พระนพดล
เดี๋ยวงวดนี้มาจับตามองมึงอีกว่าจะเป๊ะจะปังคือเก่าบ่จ้ะอายุเนาะจ้ะ
มหาเศวตฉัตรและ
อายุยังอยู่
รูปเทวรูปนพเคราะห์ที่โต๊ะหมู่
เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเด้อค่ะเด้อจะลงให้กันเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางมื้อนี้
พระบรมราชินี
ของงวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกหกเฮานี่ล่ะจ้ะ
เศวตฉัตรเทียนเข้าพระองค์
ผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจกันไปเด้อจ้ะมีหยังก็เว้าสู่กันฟัง
พระพุทธรูป
แบ่งปันกันจ้ะผู้เห็นแล้วก็ดีไปดอกจ้ะผู้บ่ทันเห็นก็เบิ่งไปนำกันพร้อมกับแม่พิมพ์นี่ล่ะจ้ะแต่ว่าก็ ต้องเห็นทุกคนล่ะล่ะจ้ะแต่ว่าเฮาจะมีความเชื่อ ความศรัทธาส่ำใดเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าแม่พิมพ์ก็ว่าเชื่อกับศรัทธานี่ล่ะจ้ะแม่พิมพ์ก็เลยได้เงินมาใส่เสย
หน้าพระแท่น
งวดนี้ก็สิขออีกมาใส่อีกคือเก่าล่ะจ้ะ เอาแห่แห่แสนคือเก่านี่ล่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเด้อจ้ะลงให้เบิ่งเป็นแนวทางเนาะค่ะ เลขสามตัวนี้แม่พิมพ์เอาสาม เอาสามใส่ทั้งหน้าเนาะจ้ะเอาหลักร้อย สามสี่หก หกสองหนึ่งเด้อจ้ะสองหนึ่งก็สมาคือเก่าหรือเปล่างวดนี้ งวดหนึ่งมันก็เป็นสองเจ็ดเจ็ดสองสองหนึ่งหนึ่งสอง ซื้อไว้ตั้งแต่ตองวดจ้ะแต่ว่างวดนี้ หกสี่ สี่หก นี่มันจะหันหัวลงบอสี่หกสี่เก้าบอจ้ะ แต่ว่าแม่พิมพ์ก็ซื้อไว้แล้วเด้อลอตเตอรี่ซื้อไว้แล้วจ้ะสี่หกสี่เก้า เอาสามใส่นี่ละสามสี่หกสามสี่เก้า โดนแล้วจ้ะ บานี้เพิ่นก็อันสั่งให้ยิงปืนยี่สิบเอ็ดนัด มันก็ตรงกันเด้อจ้ะนี่ จับตามองมึงดีๆงวดนี้จะได้ก็ให้ได้โชคได้ลาภนำ เลขกระแสมาแรงเด้อจ้ะ อย่าพลาดเด็ดขาดเลยจ้ะ พระกะสี่สิบหกรูปจ้ะยิงปืนใหญ่ยี่สิบเอ็ดนัด จับตามองดีๆเด้อค่ะเด้อตรงกันทุกอย่างเนาะจ้ะ
พระนางเจ้าพระบรม
สาธุเด้อขอให้ ออกให้เฮงให้ปังให้ดังอีกเนาะค่ะ ขออาศัยบุญบารมีผู้เพิ่นสูงส่งนี่ล่ะจ้ะให้ออก ให้พวกเฮา มีโชคมีลาภกันทุกคนเด้อค่ะงวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกหกเด้อจ้ะมีหยังกะเอามาเว้าสู่กันฟังเพราะว่าแม่พิมพ์จับตามองเลขกระแสดังเนาะจ้ะ จับตามองเบิง มีความศรัทธาก็เลยเอามาซื้อเอามาเสี่ยงเบิงนี่ล่ะจ้ะ ก็ได้โชคได้ลาภ ก็เลยจะเว้าสู่พี่น้องเฮาฟังอีกเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะจ้ะ จังใดก็มีหยังก็เว้าสู่กันฟังให้กำลังใจกันไปจ้าผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเด้อค่ะ จะได้อัปเดตให้กันเบิ่งมีหยังใหม่ๆเนาะ คุณแม่คุณพ่อต่างๆลูกๆทุกคนเด้อค่ะ เอฟ ซี ในช่องนี่ละ ผู้เพิ่นฮักเพิ่นแพงลึงแกนกันทุกคนติดตามกันมาตลอดกะ จังใดก็อย่าลืมเด้อค่ะเด้อมีหยังกะ เข้ามาให้กำลังใจกันในช่องมีหยังก็แสดงความคิดเห็นเข้ามาจ้ะ หรือฝันดีฝันได้จังใดก็เว้าสู่แม่พิมพ์ฟังนำแน่
ทักษิโณทก
ให้ได้แบ่งปันกันเนาะค่ะเนาะสายบุญเฮาสิได้เกิด
พระพรลา
เฮาก็สิได้มีโชคมีลาภนำกันตลอดไปจ้ะ
กราบที่เครื่อง
งวดสิมานี่ก็ขอให้มีโชคมีลาภเด้อค่ะเด้อ
เศวตฉัตร
นี่ล่ะจ้ะนี่ก็บ่ธรรมดาเด้อจ้ะศูนย์สาม ออกไปแล้ว จับตาเบิ่งนำกันดีๆเด้อจ้ะเด้อเลขกระแสมาแรงหกสองหนึ่งสามสี่หก สี่หกสองหนึ่งจ้ะ
ทำการยิงสลุดหลวงจำนวน ยี่สิบเอ็ด นัด ด้วยปืนใหญ่เบาแบบกระสุนฐานทัพเรือกรุงเทพทำการยิงสลุดหลวงจำนวน ยี่สิบเอ็ด นัด เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีขณะที่กองทัพอากาศโดยกรมทหารต่อสู้อากาศยานรักษาพระองค์หน่วยบัญชาการอากาศโยธินทำการยิงสลุดหลวงจำนวน ยี่สิบเอ็ด นัด
ฟ้ากไปหยิบไปจับลอตเตอรี่ไว้เด้อจ้ะ หกสองหนึ่ง สามสี่หก สี่หก สองหนึ่งจ้ะ คันมีความเชื่อความศรัทธาคือแม่พิมพ์เห็นนี่ละแม่พิมพ์ก็ได้เงินใช้ นี่ละจ้ะเลขกระแสดังมาแรง อีหยังกระตรงกันหมดทุกสิ่งทุกอย่างเด้อจ้ะ จับตามองนำกันดีๆงวดนี้ก็ขอให้ได้โชคได้ลาภนำกันอีกเนาะค่ะวันที่สิบหกมิถุนายน สองห้าหกหกจ้ะสำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ